สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดี ผู้ที่ให้การติดตามรับชมนะคะ ช่องหมีนันธิดาชาแนลทุกๆท่านค่ะ กลับมาจากข้างนอกแล้วค่ะ กลับมาจาก เหตุงานซอยพ่อแล้วก็เลย ออกมาหาอาพอดีเพิ่นกับเพิ่นนั่นเอาโกกหูออก เห็นพี่น้อง <laughs> หูจักว่าโกกหูออกคือหยังก็คือคนคนที่เพิ่นเคยตำหูเคยเฮ็ดผ้าไหมเพิ่นก็สิหูนะคะเนาะว่าสิเอาคือแบบ การเริ่มเริ่มทอผ้าที่แรกนะคะต้องต้องดึงหัวดึงเอ่อเส้นไหมให้มันตึงจังซี่นะต้องหวีต้องเตรียม เพื่อเพื่อที่จะให้พร้อมพร้อมที่จะทอนะนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเราเฮ็ดจังไดเนี่ยนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ <laughs> เสพกำลังนอนหลานนอนโอ้ยุงกัดบ่ละล่ะ
ไป
ไว้
มีรถตรงนี้รถระเบิดตรงนี้เออดึงได้
อะไร
ดึงได้รถดึงได้
กำลังเอากกหูกออก
ดึงไปแล้ว นี่
ทอผ้าสโลงนี่เนี่ยพี่น้อง
ต้องดูดึงแล้วนี่
กำลังจะหวีหูก
นี่
อันนี้เขาเรียกหูกอันนี้แปรงหวีหูก ทำจาก ต้นตาลนะคะ เป็น เยื่อ ไม้ตาล
ฝอย
ฝอยนะพี่เป็นต้นมันเราก็ไปทุบๆเพิ่นอืม
ก้าน
ใส่กระสวยแบบใหม่ <coughs> กระสวย พี วี ซี กำลัง บ้านเฮาเอิ้นอิหยังแรงบ่เซาะ
ควาย
กล้วยหูก
แรงควาย
ไข่
นี่ควาย
นั่นแหละไข่หูกมันจะมี หมอสับกัน การ สับกันของเส้นไหมสลับ มา
ต้นเป็นอะไร
ไขว้กัน อันนี้เรียกเฟิร์ม ในเฟิร์มสี่สี่สิบเอ็ดบ่ยาย
สี่สิบเอ็ดกับสาม
สี่สิบเอ็ดกับสามไม้ ผ่าสลง
ส้มไปไม่ได้
ไหมแท้นะคะ
เหมือนทำกับมือ
แทงอยู่
อุ้ยอุ้ยปลาลาที่เขาไป
แม่นหยังนี่พี่น้อง คือบักเมา บักเมาใหญ่ ปกติมันจะเป็นอัน ต้นน้อยๆเนาะ บักเมาอันป่ามันสิเป็นหน่วยน้อยๆพวกน้อยๆนะ
ปีนี้มันบ่ดก
ปีนี้บ่ดกปานใด ทั้งเทิง บ่ดกปานใดเป็นห่างๆซุปีนี่อุ้ยเต็ม เต็มต้นเลย หมากเมา ชิมก่อน ว่ามีสารพิษอิหยังค่ะปลูกธรรมชาติ อืม แซ่บ แต่แนวกินอ้อมบ้าน ผลก็แม่น ต้นบักมี่อันนี้ก็แม่นบักขาม กำลังสิหวีหูพี่น้องกำลังเอาน้ำเข้า ลูบ ใช้วิธีโบราณเดะนี่เนาะน้ำข้าวนี่ แล้วต้มน้ำข้าวบางคนเพิ่นก็ใส่น้ำแป้ง
น้ำแป้งนั่นล่ะ
แป้งอิหยังยาย
แป้งกับข้าวแป้งสิงคโปร์
แป้งสิงคโปร์
แป้งมันนี่แหละ
แป้งมันอืม แล้วก็เพิ่นก็สิเอาอันแต่ก่อนนี่สิเป็นไข่เนาะ
อืม
ไข่ไข่งัวบ่รึไข่อิหยัง
ไข่งัว
ไข่งัว แต่เดี๋ยวนี้ใส่ครีมนวดนะจ๊ะครีมนวดน้ำมันบักกอกแหน่จั่งซี้นะ
ซันซิน
ใส่ครีมนวดของอิหยังก็ได้ กำลัง อบน้ำแป้ง น้ำน้ำข้าว อันนี้เข้าสู่ขั้นตอนการหวีข้างล่างก็สิเหยียบ เหยียบหูกให้อาเด้พี่น้องเหยียบให้นี่เขามัน ดึงให้มัน อ่าคือเหยียบสลับไปมานะคะ อันนี้ หวีจนกว่าจะแห้ง เหมือนเป็นการรีดรีดเส้นไหม
บีบให้มันกลม
อืมรีดให้ไหมมันกลม ก็กระบวนการทางอุตสาหกรรมบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดเนาะแต่อันนี้ก็เป็นแบบบ้านบ้าน
นี่คือปัญญาชาวบ้านเราก็ทำเอง
อืม ภูมิปัญญาชาวบ้านก็ต้มข้าวต้มแป้งมาทาแล้วก็ หวีให้แห้งก็สิเพิ่มความลื่นโดยการใส่แต่ก่อนก็สิเป็นไขนั่นคือว่านั่นล่ะไขงัวไข สัตว์ไข แต่ตอนนี้ก็ใช้ครีมนวดแหน่ น้ำมันบักกอกแหน่จั่งซั้นนะ หวีก็สิเหยียบสลับ นี่สลับไปสลับมาจนกว่าสิแห้ง อันนี้ยังบ่อาปานใดเพราะว่ามันยังติดกันอยู่
เพราะหลุนตกคง
อันนี้มันย้อนโผดนะต้องไปตึงอีกกัน เป็นสียันยันเนี่ย นี่พี่น้องเดี๋ยวมันย้อน อืมตึงแล้ว ดึงทั้งซ้ายแล้วก็ดึงทั้งขวา <laughs> ไม่มีนะแค่ผู้เดียว อันนี้ก็สิเริ่ม ตึงแล้วนะจ๊ะ อ่าเหยียบสิบ่อาเลยบ่นะ <laughs>
ถึงแห้งมันบ้า
ตึงตึงแห้งกับบ่อา
เดี๋ยววีแล้วแล้วให้ยก
แต่หวีแล้วก็สิพอดีล่ะ
มันย้อนเนี่ยมันก็บ่แห้งง่าย
แม่
เปลี่ยนทางนั่นล่ะ
เปลี่ยน อูบ่อาเลยยาย ต้องดึงช่วย นะคะ หัวหูกเด้นี่พี่น้อง <laughs> เอาหัวเอากกหูกออก กว่าสิได้แต่ละพื้นเนาะ เริ่มจะหมาดๆแล้ว เปลี่ยนทางกันเนี่ย สลับทางอีกนะจ๊ะ ดึงช่วยก่อน ปวดแอวเถอะเด้อพี่น้องวีหูกเนี่ย
ปวดเอวแล้ว พักเพื่อ
บ่แม่นแนวม่วนปานใด <laughs> ผ้าสรง อันนี้หูกผ้าสรง หูกซิ่นก็เฮ็ดคือกันนี่แหละพี่น้องหูกซิ่นหูกผ้าก็เฮ็ดคือกัน ผ้าขาวม้านะแล้วผ้าขาวม้าก็สิบ่บ่ปวดเอวปานใดเพราะว่ามันมันน้อยเนาะอันนี้มันกว้างแล้วมันก็สิ ได้ยื้อได้ ก้มจั่งซี้นะ
มันจะฟื้นหน่อย
ฟืมใหญ่ อันผ้าขาวม้าก็ฟืมน้อยแต่ว่าซิ่นกับผ้าสรงก็สิปวดเอวพอๆกัน
ซันซิลนะคะ
ใส่ครีมนวดแล้วโฆษณาให้เขาติ
ก่อนใส่สาผมมันนี้มาสาหัวหู
<laughs> ใช้ครีมนวดมันจะลื่น
มันจะลื่น
สลับทาง เอาอีก เบิดเป็นขวดใหญ่พุ่นหรือว่านี่ยาย โอเค สลับทางเด้อ ตอนแรกมันก็จะฝืดๆในจักหน่อยจังซี่ล่ะอืม
มันนี้มันลื่นแล้วใส่อัน
เสร็จแล้วก็สิตูดอันนี้ออกไปแล้วสิตำด้วยปะนี่
มันแห้งก็ดีดอก มันก็แห้ง
ลื่นๆหอมๆ วันนี้ก็ออกมาเล่นสวนกับอาแล้วค่ะพี่น้อง ออกมาเหยียบหูให้แล้วพอดีมาจากอันเฮ็ดงานข้างนอก กับ อ่าไอพรแล้วก็ มาเหยียบหูให้อา มีแต่ของกิน <laughs> นี่ปลามอนเพิ่นเพิ่นตัดเขาก็ตัดลูกมอนคือมันเบิดรุ่นแล้วก็ ก็ตัดจังซี่ไหมคะให้ใบมันใหญ่นะให้ ใบมันโป่งงามกว่าเก่า บากเขียบหรือว่าน้อยหนา เขียบหนังนี่พี่น้อง มีแต่แนวกินเด้ ดกอยู่ กองงาลงจน นี่ก็สิเป็นต้นบักม่วง ต้นบักม่วงยามนั้นก็ เก็บหมากมันหน่วยสุกมันไปกวนได้เด้ค่ะ มันก็เป็นคอกไก่เนาะ นี่ก็ต้นบักม่วง ต้นบักมี่ต้นบักเขียบมานี่ก็ต้นบักเมาซะแล้ว อู้หลานนอนอยู่ น้องเซฟ บักเหมาบ่ดกปานใดค่ะพี่น้องปีนี้ ทุกปีนี่โอ้ยงากองคือกันเด้นี่ บ่หน่อยเด้หน่วย เดี๋ยวน้องมีสิไปเก็บ ไป ค้นพริกเกลือกินกัน เฮ็ดน้ำพริกกินบักเหมา เก็บบักเมา มันบ่ดกค่ะพี่น้อง เห็นปะ หลายเด้ทุกปีก็ได้ นี่แหละค่ะกินน้ำบาน นี่นะ ไปถุง เดี๋ยวเราไปทำน้ำพริกกินกันนะจ๊ะ เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดน้ำพริก เอา หูดหูดออกใส่ถ้วย เฮ็ดพริกเกีย <laughs> ได้มาแล้วจ้า ล้างน้ำ บักเมา <laughs> ล้างน้ำก่อนนะจ๊ะ อืมพี่น้องจ๊ะ ซิดเลยนะจ๊ะ มาเด้อบัดนี้กินน้ำกัน ผู้ใดน้ำลายแตกสารภาพมาก <laughs> นี่พี่น้องจ๊ะ อุ้ย ขอชิมดูก่อนนะคะ อืม
กินน้ำ
อืม มันอยากกินน้ำ แต่บะ
เออ
แม่กับลูกคงไม่ต้องใช้ช้อนกลางนะคะ
โอ้
อืม ขออนุญาต เห็นให้ผู้ใดน้ำลายแตกก็ ขอโทษขออภัยนะคะ ทั้งสมทั้งแสบขออนุญาตกินหมากเมากันด้วยค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้สมีขอบคุณที่ให้การติดตามรับชม ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจสำหรับน้องมีนันทิดานะคะ ขอบคุณครอบครัวแสงทองฟินแลนด์ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณด้วยครับลูก ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังแรงใจนะคะ คลิปนี้ไว้สมีคลิปหน้าพอกันไหมค่ะพี่น้องได้ยินข่าวว่าบอสเรียกกับ บ้านพักด่วนนะคะ ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร พี่น้องติดตามรับชมด้วยค่ะด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอกินก่อน